เจ๊ฟองเบียร์ออมสินบวกรัฐบาลไทย สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับผม พบกับผู้บ่าวลีโอ Channel แชร์ข่าวแชร์หวยครับ วันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจแอดลีโอนะครับ วันนี้ครับโค้งสุดท้ายครับเจ๊ฟองเบียร์ครับได้ปล่อยมาแล้วครับ ทางออมสินและก็รัฐบาลไทยครับ ก็งวดที่แล้วครับผู้ใดตามออมสินของเจ๊ฟองเบียร์ก็เข้าตรงๆกันเนาะครับเนาะเจ็ดแปดเนาะครับ เลขของเจ๊ฟองเบียร์นะครับออมสิน มื้อนี้ครับแอดก็ได้แนวทางครับมาฝากจากเจ๊ฟองเบียร์คือเก่าครับ ทางออมสินทางรัฐบาลไทยเลยครับผม ฮะ ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำครับ เว้าแล้วแอดสิพาไปเบิ่งชุดแรกเลยครับ ออมสินครับของเจ๊ฟองเบียร์เนาะครับเนาะอ่ะเว้าแล้วมาเบิ่งเลขกันเลยครับผม เลขออมสินครับก็มีนี่นะครับ วันที่หนึ่งครับเดือนสิบเอ็ดหกสี่ครับวิ่งลูดเจ็ดกับเก้าครับ เจ๊ฟองเบียร์กับฟันมาที่เจ็ดคือเก่าแล้วครับคือกันครับ หวยรัฐบาลไทยนี่นะครับออกคือกันเอาละให้มีแต่เจ็ดครับ หลายงวดแล้วครับปีนี้เจ็ดครับ เลขสองตัวก็มีแค่บ่กี่ตัวนะครับบ่หลายครับมีเจ็ดสาม กับเจ็ดห้า แล้วก็ เก้าสาม เก้าห้าครับ ก็พากัน ซื้อเอาเด้อครับเด้อออมสินนะครับ แอดก็เคยเรียนอยู่ที่ออมสินก็ เป็นเพียงแนวทางนะครับก็เม็ดเดียวเพิ่นก็เจ็ดแปดอีกคือเก่าครับ ก็เลขสามตัวเพิ่นก็ หกเจ็ดแปดครับก็พากันตัดเล่นเอาเด้อครับเด้อ หกเจ็ดแปด ก็สิตัดออกเป็นหกเจ็ดหันตัวครับหกเจ็ดหกแปด แปดหกหกแปดครับแล้วแต่มักใส่กันเอาไปครับ เลขของเจ๊ฟองเบียร์เนาะก็เพิ่นก็ให้แม่นอยู่เดะครับออมสินนี่อย่าว่าบ่แม่นเลยครับเพิ่นก็ให้เข้า มักรูดมักหยังก็พากันใส่เอาครับ แอดสิย้ำให้ครับเจ็ดสามเจ็ดห้าเก้าสามเก้าห้ากันถามว่าแอดมักตัวใดบ่แอดมักเจ็ดห้าเด้อครับเด้อ มักเจ็ดห้าครับ มักเจ็ดห้าครับ เก้าห้านี่นะครับ มักอยู่สองตัวนี่ล่ะ คันเลขออมสินเด้ครับ เลขออมสินเนี่ยครับออกมื้ออื่นเนี่ยออกช่วง เกือบบ่ายสองนี่นะครับออมสินครับมันสิออกก่อนรัฐบาลไทยเนาะ ก็จั่งใดก็ฝากไว้เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำครับ บัดนี้ครับ มาต่อกับชุดรัฐบาลไทยครับของเจ๊ฟองเบียร์ครับอีกชุดหนึ่งครับ ต่อกันที่ชุดรัฐบาลไทยครับบัดนี้ รัฐบาลไทยของเจ๊ฟองเบียร์ก็ฟันมาที่เก้าครับ ฟันมาที่เก้านะครับ ฟันเก้าก็มีเก้าหนึ่งครับ เก้าห้ากันเม็ดเดียวกับเก้าเจ็ดกันสามตัวกับหนึ่งเก้าเจ็ดครับ แต่ว่าคันให้แอดมักอีหลีแอดมักห้าเจ็ดเก้าพู้นแหล้วห้าเก้าเจ็ดพู้นกันเลขกันเอาใส่กันเด้ แต่ว่าถามว่าแอดมักตัวใดแอดมักเก้าเจ็ดครับ มักเก้าเจ็ดกับเก้าห้ากับเจ็ดห้านี่ครับเก้าเจ็ดห้านะ จับใส่กันเอาครับคันให้จับใส่แอดก็นี่แหละครับเก้าเจ็ดห้าตามที่แอดมักนี่แหละครับเลขของเจ๊ฟองเบียร์ครับมีบ่กี่ตัวครับมีซ้ำนี่นะครับก็มักก็ซื้อนะครับเด้อคันบ่มักก็ปล่อยผ่านเป็นเพียงแนวทางครับ เอามาฝากแฟนๆ เอฟ ซี ทุกท่านให้รับชมรับฟังไปนำกันครับพอได้เป็นแนวทางในการซื้อเลขซื้อเบอร์ครับซื้อลอตเตอรี่ครับแอดบ่สนับสนุนให้เล่นหวยใต้ดินนะครับเด้อซาวคูณซาวจะไปหาซื้อครับซาวคูณซาวจะไปหาซื้อครับซื้อหลายกว่านั้นจังสิคือครับก็คันได้ลอตเตอรี่ก็ซื้อถิ่มไว้ครับเลขท้ายสองตัวสามตัวเพื่อมันออกมาเนาะไผสิรู้เนาะครับเนาะเจ๊ฟองเบียร์นะครับช่วงนี้เพิ่นก็ยังฮอตยังหยังอยู่ครับกระแสก็ยังคงดีอยู่ครับตอบรับดีแล้วก็เว้ายากอยู่ครับเรื่องเลขเรื่องเบอร์ก็สุดท้ายท้ายนี้ก็คลิปนี้ก็ฝากให้ เอฟ ซี ทุกท่านก็ดูแลสุขภาพเจ้าของนำเด้อครับเด้อก็อย่าไปคิดหลายครับกับเลขกับเบอร์ครับฝากไว้เป็นเพียงแนวทางครับอ่าพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อบัดเนี้ยคลิปนี้แอดก็สิลาไปเพียงเท่านี้นะครับแอดฟ้าวไปหาคลิปใหม่มาให้ก่อนครับมื้อนี้คืนหมาหอนครับเลขหลายคักมื้อนี้ครับบ่ต้องสืบก็ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยเฮงๆกับเลขเจ๊ฟองเบียร์นะครับเด้อสวัสดีครับ